รกก็คือการนึกถึงดวงใสๆอย่างสบายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยหรือสิ่งที่เรารักน่ยถ้าคุ้นเคยมากเห็นยันเจนตาก็จะนึกเด้ง่ายรักมากก็านึกได้งง่ายเหมือนกันให้นึกคล้ายๆอย่างนั้น ตรึกคือการนึกเบาๆอย่างนั้นนะจ๊ะไม่ใช่เพลงลูกแงวไม่ใช่ไปเค้นภาพให้นึกเบาๆสบายๆเห็นได้แค่ไหนหรือนึกได้แค่ไหนเนี่ยก็นึกอย่างนั้นไปก่อนนึกไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆไม่ต้องเร่งร้อนทำใจให้ใสบริสุทธิ์เยือกเย็นทีเดียวนะจ๊ะให้ใจใสบริสุทธิ์เยือกเย็นนึกได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไปก่อนแม้ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรชัดแค่ไหนเราก็เอาไปแค่นั้นก่อนนะจ๊ะ นั่นน่ะนึกอย่างนั้นแหละเรียกว่าการตรึกคือน,นึกเบาๆสบายๆแล้วก็นึกให้มันต่อเนื่องกันไปจะให้เผลอจนกระตั้งใจแบบไปคิดเรื่องอื่นแต่ถ้าอดไปคิดเรื่องอื่นไม่ได้ก็ปล่อยมันไปช่างมันอย่าไปลำคาญอย่าไปกงังวลอย่าไปคิดว่าความฟุ้งเนีย่ยเป็นอุปสรรค ต่อการนั่งไม่ต้องคิดทั้งนั้น,นเฉยๆเพราะคือพอเริ่ตัวแล้วก็ดึงใจกลับมาใหม่มาเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆยอมเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆคลค้ลายๆกันนักเรียนอนุบาลน,นะจ๊ะยอมตรงนี้ไปก่อนส่วนมากมักจะยอมกันไม่ค่อยจะได้แตเพราะยอมไม่ได้จึงเกิดปัญหานี่แหละ ทำให้การปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้าอย่าฟังผ่านนะลูกนะสำคัญนะเพราะไอ้ความไม่ยอมเนีย่ยบางทีติดมาสิบป,ปีก็มีสิบกว่าปีก็มีบางคนยี่สิบป,ปีระหว่างนั้นก็เตือนย้ำบ่อยๆแต่ก็ฟังผ่านไม่ได้เป็นข้อคิดสกขิตใจ จนกระทัง่งท้อนะเบื่อการนั่งก็มาถามดูเป็นเพราะอ,อะไรหาสาเหตุอ๋อก็เพราะไม่ยอมนั่นเองนะไม่ยอมทำใจเนหะมือนคนไม่มีเงินเนี่ยต้องยอมรับว่าเรานะ่ะไม่มีเงินมันไม่มีเนะ่ยก็ยอมรับไปก่อนอันนี้ก็เหมือนกันเราก็ยอมรับไปก่อน ว่ามันมีให้ดูแค่นี้เนี่ยมันไม่ชัดแต่เหมือนเอาของหรือเอาดวงแก้เนี่ยไปตั้งไว้ในที่สลัวหรือในที่ไกลๆเนี่ยมันมองไปที่ไรมันก็ไม่ชัดเจนก็ต้องยอมรับก่อนว่ามันมีให้ดูแค่นี้เนี่ยเราก็ดูไปแค่นี้จะไปเพ่งแบบคนตายหยีหรือจะไปบังคับหรือไปเค้น ให้มันชัดยังไงมันก็ไม่ชัดหรอกต้องยอมนะยอมไปก่อนต้นกล้าไม้ที่ปลูกอย่างเล็กๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าจะไปเคี่ยนไปตีมันจะใส่ปุ๋ยแค่ไหนไปขู่เข็นไปอ้อนวอนแค่ไหนว่าให้ออกลูกเดี๋ยวนี้เนะี่ยมันไม่ออกหรอกมีแต่ที่เขาเล่นกลน่นนั่นแหละแต่สิ่งที่เป็นจริงมันไม่เป็นอย่างนั้น ต้องยอมรับนะลูกนะอย่าฟังผ่านนะยอมรับนะลูกนะว่าต้นกล้าอ่อนเนี่ยมันยังไม่มีลูกหรอกไม่มีดอกไม่มีผลนะลูกคนไหนที่ทำสวนทำไร่ทำนาจะเข้าใจว่ามันมันต้องยอมรับยอมรับแล้วทำาไงต่อก็ทำใจสบาย เหมือนผู้เข้าใจชีวิตเข้าใจต้นไม้เข้าใจเรื่องของประสบการณ์ภายในดีประสมควนยอมก่อนนะลูกนะยอมว่ามันมืดก็ต้งยอมไปก่อนว่ามันมืดต่นึกภาพขึ้นมาเนี่ยมันเห็นได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน ใจเย็นเย็นทำเหมือนปลูกต้นมาอย่างที่ที่ยกตัวอย่างนั่นแหละมันลดนล้ำาพนดินขจัดปัาจะพืชใส่ปุ๋ยค่อยๆประคับประคองกันไปเดี๋ยวกล้านั้นก็จะค่อยๆจเจริญเติบโตขึ้นทุกวันนั่นแหละมันทุกวันยิ่งไอเงาของเราเนี่ยไปทับต้นไม้หมายถึงว่า เราต้องเอาใจใส่มันนะ่ะเอาใจใส่ไปดูอย่าเผลอทุกอย่างเผลอเป็นเสร็จไม่ว่าเรื่องคนสัตว์สิ่งของอย่าไปวางใจเชื่อเชื่ออย่าเพิ่งไปวางใจเผลอไม่ได้จะเป็นคนสนิทชิดชอบจะเป็นอะไรกันแล้วแต่นะอย่าเผลอเชื่อแต่อย่าเพิ่งวางใจต้นกระหานนี่ก็เหมือนกันนะ่ะ อย่าเผลอลืมลดน้ำละ่ะลืมไปดูนะ่ะลืมกระจัดวัชพืชลืมพลวนดินลืมใส่ปุย๋ยคอยดูว่าอะไรที่มันจะทำให้ต้นกล้าปลอดภัยแล้วก็จเจริญเติบโตอย่างงดงามเราก็ทำอย่างนั้นต้องให่งเงาเจ้าของเนี่ยไปทับต้นไม้เขาอุปมากันอย่างนั้น ก็ต้องให้ใจของเราเนี่ยเข้ามาครอบคลุมที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดบ่อยๆที่บอกให้ลูกทุกคนว่าเอาเอก่อนนอนอาจจวางไว้กลางกายจะได้หลับฝันดีหรือไม่ฝันเลยตื่นเราก็เอาใจไว้กลางกายเป็นสิ่งแรกที่เราจะต้องนึกถึง จะเข้าห้องน้ำห้องทาอาบน้ำล้างหน้าแปลงฟันใจก็มันนึกเอาไว้เรื่อยๆทำความรู้สึกไว้เรื่อยๆไปจ่ตรงกลางจะทำมาหากินก็ทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเรากต้องยอมรับว่ามันมีให้ดูแค่นี้ก็ดูไแค่นี้และผลหรืออัน,นิสง์ที่ได้รับจากการยอมรับอะไรเกิดขึ้นใจมันก็เย็นนะ่ะ พรอใจเย็นหนักเข้าใจมันก็ใสไม่มีความขุ่นมัวเลยเนะี่ยไม่ฮึดฮัดไม่งุดหิดไม่งุนงานไปฟุง้งซ่านไ่ลำคาญใจพอใจใสดวงมันก็ใสตามที่มืดก็ใสที่ไกลก็ใกลเหมือนดวงตั้งไว้ไกลๆมันก็ค่อยๆใกลกันมา พอจะเป็นเนื้อเป็นตัวเป็นดวงขึ้นมาได้บางค่อยรู้สึกอบอุ่นใจเนี่ยปีติใจภาคภูมิใจที่ว่าเออมันชัดขึ้นเมื่อใจเราเย็นและยอมรับว่ามันได้แค่นี้ก็แค่นี้แล้วมันก็มีอันนิสงต่อไปอีกถ้าเรายอมรับต่อไปว่าตอนนี้มันชัดมาสิเซต์แล้ว เราจะไปบีบไปเค้นไปบังคับยังไงเลยเนี่ยการฟักไข่ใ,ให้ออกมาเป็นตัวมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันไม่ใช่พอนั่งทับปุ๊บออกมาเป็นตัวเลย,เยลูกไก่เจาะกระเพาะไข่ออกมามก็ไม่ใช่แม่ไก่ยังยอมรับนะว่าต้องค่อยๆกบไปยนะชาวสวนชาวไร่ชาวนาย,ยังยอมรับอย่างนั้นเราก็ยอมรับไป ไปเห็นได้สิบเปอร์เซนแล้วก็ทำใจอย่างเดิมอีกอย่าเปลี่ยนวิธีการเด็ดขาดไปได้ยินคนอื่นเขามีประสบะการณ์ภายในดีกว่าเราเนี่ยกลับมานี่จะคิดหาวิธีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพืเ่อจะให้ดีท่าเขาอย่าคิดนะลูกนะนักโบราณก็ต้องบอกว่าเห็นช้างขี่แล้วก็อย่าไปขี่ตามช้างช้างก็คือช้างเราก็คือตัวของเรานะ่ะ เขาทำได้อย่างนั้นเนเราแค่คิดแค่นี้พอว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องได้อย่างนั้นแต่ในวันนี้เรายอมรับว่าเราได้สิบเปร์เซนต์แล้วเราก็กค่อยๆสั่งสมไปคงจำกันได้ว่าหลวงพ่อบอกว่าไม่มีทางลัดอื่นใดเลยที่จะทำให้เรามีประสบการณ์ภายในที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป นอกจากความเพียรและทำถูกวิธีเท่านั้นแหละคือต้องทำสม่ำเสมอทุกวันทั้งวันได้ก็ยิงดีทั้งวันไม่ได้เ้าก็เอาเป็นช่วงๆไปทำช่วงเช้าได้เอาวันพรุงนี้ก็อาจจะช่วงสายแล้วมันก็กค่อยๆเต็มวันไปเองแหละพระใจของเรานะ่ยยอมรับมันก็หยุดพอหยุดมันก็เย็น พอยอมมันก็หยุดพอหยุดมันก็เย็นพอเย็นก็เห็นภาพชัดขึ้นกว่าเดิมจากสิก็เป็นยี่สบยสเรซเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเหมือนเลี้ยงลูกค่อยๆเลี้ยงก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกรักเราเนี่ยโดยชัดเจนปลูกต้นไม้ก็ดี ก็เห็นการจเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆแหละให้ได้ชื่นใจขึ้นมาแล้วก็ยังยอมยอย่างเดิมอะยอมยอมรับประมันเท่านี้หยุดพอยอมมันก็หยุดพอหยุดมันก็เย็นพอเย็นก็เห็นภาพเอาชัดก็เดิน่าอีกแล้วจากยี่สิบเป็นสี่สิบเปอร์เซ็นต์เออกรรักษาตรงนี้อย่าให้มันเสื่อมลงมา แม้มันไม่เจริญขึ้นก็ให้มันคงที่เอาไว้จำนะลูกนะจำนะจำและทำด้วยรับทราบแล้วก็รับปฏิบัติด้วยก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสี่สิบเปอร์เซนยอมหยุดเย็นยอมหยุดเย็นไปเรื่อยเดี๋ยวก็ห้าสิบเปอร์เซนเห็นไหมเจ้าว่า ถ้าเรายอมหยุดเย็นเดี๋ยวก็เห็นแหละจ้าขึ้นเรื่อยๆเ,เราก็มีความสุขเพิ่มขึ้นและเป็นสุขทุกครั้งที่นั่งจะไม่มีความรู้สึกว่าฝืนนัง่งหรือพยายามที่จะนั่งให้มันเกิดสมาธิให้มันสง,งบไปได้ยินใครก็พูดกับฟังไว้ครับปฏิบัติ ดีมีประสบการณ์ไปในก้าวหน้าของเราก็ชื่นชมอนุโมทนากับเขาแต่อย่ามาน้อยเนื้อตามใจว่าเราไม่เท่าเขาหรือกลับมาเล่งจะให้เท่าเขาเหมือนเขาดลยดียิ่งกว่าเขาอย่านะลูกนะอย่าทําเราไปเห็นอีกสวนหนึ่งโอ้โหต้นไม้มันใหญ่สวนที่บ้านเราเอ่งสูงแค่เมตรไอ้สวนอื่นเขาห้าเมตรไปแล้วเนี่ย เราจะพยายามไปรีบไปเค้นยังไงจะไปดึงให้มันยืดก็มันไม่ยืดหรอกมันก็มีขบวนการสั่งสมของมันเหมือนออกันค่อยๆเติบโตขึ้นใจภายในก็เช่นเดียวกันต้องค่อยๆสั่งสมความละเอียดแล้วก็หมั่นสังเกตนะว่าเรามีความสุขเพิ่มขึ้นในการนั่งเพราะเพราะว่าเราไม่เล่งร้อน มาเราไม่เล่งร้อนเรายอมเราหยุดเราเย็นยอมยอมรับชีวิตอย่าไปสปอยชีวิตมันมากนะยอมนะใจเย็นเย็นสบายๆมันก็เบิกบานยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆความเบิกบานความสุขที่อยากจะนั่งนั่นแหละจะเป็นพลังส่งให้ เราก้าวหน้าขึ้นทุกวันและนอกเวลานอกเหนือจากนั้นก็มันสังเกตว่าอะไรจะเป็นเครื่องเสริมเครื่องเสริมให้ใจเราก้าวหน้ากว่านี้เนะี่ยเหมือนมะม่วงเนี่ยเขาเสริมรากเออมันรากเดียวต้นเดียวเนี่ยสูงเึินไปมันไม่แข็งแรงเอาเสริมราก ีโคนต้นเอาสักสองหลกักสามหลกักอ่าหลากักไอ้มันแข็งแรงขึ้นเอาเราก็เสริมอ่อสีลห้าเราให้บริบูรณ์ศีลแปดแบบเดินสายกลางนะ่ะทุกวันพระทุกวันโกนหรือหลังวันพระวันหนึ่งอ่ะเราก็ถือกันไปถือวันพระเป็นที่ยอมรับในสากลโลกเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเพศเรื่องเดียวมันยังเกี่ยวพันกับ าาาการรับประทานอาหารการอะไรอีกหลายอย่างที่ตั้งเกี่ยวข้องกับสังคมเขากระถือแบบสายกลางทานบารมีแล้วก็สั่งสมไปศีลแล้วก็รักษาแล้วก็สำรวจจิตใจของเราให้มันผ่องใสเสมอย้ายขุนมัวให้อารมณ์ดีอยู่เรื่อยๆมันดัก ความคิดในใจว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรเป็นกลางกลางอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปอะไรไม่ใช่บุญใช่บาปแล้วก็หมั่นสังเกตเหมือนร่างกายของเรานอกจากรับประทานอาหารธรรมดาแล้วเนะี่ยยังมีอาหารเสริมขึ้นมาอีกเพื่อประยุง,งร่างกายอ้อ้ไแข็งแรงและยังไปพอ,อยังต้องออกกำลังกาย สังพักพอ่อนในเต็มที่มันต้องมีเครื่องช่วยเสริมกันมาอย่างนี้ใจก็เหมือนกันน,กนะลุงนะก็หมั่นสังเกตนันดักความคิดในใจแต่าเป็นอกุศลเราก็ไม่รับไว้แต่ถ้ามันเกิดเราก็ต้องทำเฉยๆกับมันมันอยู่กับเราไม่นานแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันเกิดัช่วคราวเดี๋ยวมันก็ดับพอเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวอารมณ์นะครับ เสื่อมสลายหายไปนี่คือเครื่องเสริมเลยจ้ะเพราะเสริมอย่างนี้หนักเข้าเนี่ยเวลาเรามานั่งธรรมะใจมันจะรวมไปเร็วอามาวานนี้ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นแล้วาวาันนี้เราก็นิ่งใจเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่มันก็ไปห้าสิบเปอร์เซ็นอีกก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะลูกนะยออมันไปก่อน เราเข้าออกเข้าออกต้องห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้ให้คล่องอ่าเราเข้าเอาวันนี้ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่าเราก็รักษาตรงนั้นเอาวันพรุ่งนี้อดายอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อไปมันจะชำนาญชำนาญมากครับแต่เดิมนั้นต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงถึงจะไปถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อมาเนี่ยแค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนต่อมามันก็ลดลงมาเรื่อยๆจนกระทั่ง แค่ห้านาทีมันก็ถึงห้าสิบเอร์ซแล้วประสบการณ์ภายในเห็นดวงชัดแค่ห้าสิบอร์ซ็นตแล้วเนะี่ยฝึกจนกระทั่งคล่องไว้เลยตรงห้าสิบเปอร์เซ็นตะ์เห็นไหมเราไม่เร่งร้อนเลยว่าจะต้องไ้ถึงร้อยเปอร์ซนหรือยิ่งกว่าร้อยเปอร์เซนเพราะทำอย่างนี้นะเข้ามันก็ก้าวหน้าไปเองแลหละหนทางที่เราเดินบ,บ่อยๆหญ้ามันไม่ลกหรอกแล้วเราก็จะเจนทาง ุ้นเลยอันไหนตรงไหนมีก้อนอิดก้อนไหนตรงไหนมีตอมีหลุมมีบอ่อมีสิ่งที่ไม่ดีตรงไหนเราก็หลบเลี่ยงได้ทางเดินของใจนี่ก็เช่นกันนะจ๊ะทำให้มันคุ้นเดี๋ยวเราก็จะรู้วอ๋ออันนี้มันเป็นหลุมเป็นบอ่อเป็นตอของการปฏิบัติธรรมมันสะดุดทุกทีเวลามาถึงอย่างนี้เราก็สังเกตออก และในสุดมันก็จะชำนาญไปเรื่อยๆจาก5 0ก็เป็น 60, 70, 80, 90แม้100%แม้100%แล้วยอมหยุดเย็นก็ยังต้องเอามาใช้นะลูกนะยอมว่าเราเพิ่งได้100%แต่คนอื่นเขา200%แล้วนะยอมไปก่อนโอ้ตอนนี้เราถึงดวงนะ แต่เขาถึงกายภายในไปแล้วนะี่ช่างกานะลูกนะอย่าลืมใช้วิธีเดิมนี่แหละว,วิธีเดียวเท่านั้นนะเหมือนรับประทานอาหารใช้วิธีเดียวคือตากข้าวเข้าปากวิธีเดียวแหละแต่ใส่ทางเจาะจมูกเจาะคอไอ้นะ่มันผิดธ,ธรรมชาติแต่โดยธรรมชาติวิธีเดียวเข้าปากฟังเสียงเหมือนกันวิธีเดียว วิธีเดิมนั่นแหละคือต้องผ่านช่องหูนะ่ะต้องผา่งผานต้องผ่านตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำให้ก้าวหน้าก็ใช้วิธีเดิมวิธีเดียวตอนานั้นแหละเพราะฉะนั้นนะเราเห็นดวงชัดใสจำทีเดียวนะกลมเด็กสว่างเจ,จ,จิดจ้าเออทำไมไม่เห็นกายภายใน เหมือนอย่างคนอื่นเขาเห็นนะเอาแล้วสิไอตัวอุปสรรคมันสอนเราในตัวเราเนะนั่นแหละไอตัวอุปสรรคพยา,ยามมามันมันมาเคาะในใจเราลนะมันมากระซิบในใจว่าเออเราเห็นดวงขนาดนี้มันน่าจะเห็นกายแล้วนะทําไมมันไม่เห็นเนี่ยไอตัวไอตัวนั่นแหละมันกระซิบอยู่ในใจอย่าไปเชื่อมันนะลูกนะเราก็ยังทํา ยอมหยุดแล้วก็เย็นต่อไปนะจ๊ะเย็นไปเรื่อยๆไม่ช้าหรอกจะเร็วทําที่หลวงพ่อบอกนะจะเร็วมากๆและนั่งจะมีความสุขทุกครั้งจะมีความสุขทุกครั้งต้าน,นั่งแล้วไม่มีความสุขก็จะไปนั่งมันเลยนั่งไปทำไมถ้าอยู่ยเฉยๆสุขมากกว่ากนะ็าเพราะว่านั่งมันผิดวิธีจึงไม่มีความสุข ยงไม่ได้รับความสุขที่เกิดจากการเจริญภาวนาไปเกิดความสุขจากการนั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายอมป่าได้ดวงยังไม่เห็นกายก็ช่างมันสองตัวนะช่างมันอีกสามตัวคือยอมหยุดแล้วก็เย็นยอมว่าเราได้แค่นี้หยุดใจใจมันจะได้หยุดแล้วมันก็จะได้เย็นใจ อยู่เย็นนะพอใจอยู่เย็นมันก็เป็นสุขเราคงเคยได้ยินนะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ร้อนมันเป็นทุกขอยู่ร้อนเป็นทุกอยู่เย็นเป็นสุขจำนะลูกนะจำไว้ดีๆอาจำได้แล้วต่อจากนี้ไปนิ่งตรงกลางอย่างสบายๆเราถึงตรงไหน ยอมหยุดและใจเย็นนะลูกนะต่างคนต่างทำกันไปเงีบเยบๆนะจ๊ะ